เจ้ารังแกข้าทำไมเจ้าเป็นผู้ชายฉวยโอกาสแบบนี้ ชูหลานหน้าแดงเป็นลูกตำลึง ก็ถ้าข้าขอแต่งงานกับเจ้าดีๆ เจ้าก็ปฏิเสธหาว่าข้าหลอกลวงเจ้านี่ ข้ารักเจ้าจริงๆนะชูหลาน ข้าจะดูแลเจ้าไปตลอดชีวิต ลู่หยางไม่มีทางเลือกเลยยอมทำตามแผนการของท่านกุนซือ เพื่อที่จะได้ครอบครองคนรัก เพราะข้าตาบอดเจ้าก็เลยสงสารข้า อีกอย่างข้าเป็นคนรับผิดแทนเจ้า เจ้าก็เลยอยากรับผิดชอบข้าเท่านั้น ชูหลานกล่าว ลี่หวินมีทางรักษาเจ้า รับรองเจ้าต้องหายอย่างแน่นอน และต่อไปข้าจะพิสูจน์ให้เจ้าดูว่าข้ารักเจ้าแต่เพียงผู้เดียว ยอมให้โอกาสข้าเถิด ลู่หยางกล่าว ก็ได้ ข้ายอมให้โอกาสท่านก็ได้ แต่ตอนนี้พวกเราต้องรีบหนีกันก่อนเถอะ อันหยงต้องเอาเรื่องท่านแน่ ฉูหลานไม่อยากเสียเวลามานอนอยู่อย่างนี้ งั้นข้าขอทิ้งท้ายก่อนนะ ค่อยไปกัน ลู่หยางยังคงไม่อิ่ม มันใช่เวลาไหม พอแล้ว ชูหลานต้องยอมปล่อยเลยตามเลย สุดท้าย ลู่หยางก็ต่ออีกยก กว่าจะยอมปล่อยตัวหูหยินไปอาบน้ำแต่งตัวก็ปาไปเที่ยง ลู่หยางกำลังจะพาหูหยินออกไปจากบ้านเศรษฐีแต่ทว่าอันหยงที่หนีออกมาได้ เขารีบกลับมาที่บ้านแล้วรีบสั่งลูกน้องของเขาให้เข้ามาจับกุมตัวลู่หยางเพื่อแก้แค้น ลู่หยางยังคงกอดชูหลานไว้แนบอก โดยไม่ยอมให้ใครมาแย่งหูหยินของเขาไปได้ กล้าดียังไงมาแย่งตัวเจ้าสาวของข้าไป แถมยังสวมรอยเป็นข้าอีก อันหยงก้าวยังเอาเรื่อง นางเป็นคนรักของข้าต่างหาก ส่วนเรื่องค่าไถ่ตัวนางข้าจะชดใช้ให้ ลู่หยางกล่าวเสียงแข็ง ไม่ ปล่อยตัวชูหลานของข้าเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่อยากตาย อันหยงไม่ยอม ไม่ปล่อย จะทำไม ลู่หยางไม่เกรงกลัวผู้ใด พวกเราเข้าไปฆ่ามัน อันหยงสั่งลูกน้องให้รุมโจมตีลู่หยาง สักพักทหารของฉินหลงก็เข้ามาขวางเอาไว้ เจ้าลูกน้องของอันหยงพากันกลัวเกรงเพราะพวกเขาสู้ทหารไม่ได้ ฉินหลงและท่านกุนซือปรากฏตัวพร้อมกับเข้ามาเจรจากับอันหยง บังอาจมากอันหยง เจ้ากล้าดียังไงไปยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงของท่านแม่ทัพลู่หยาง กุนซือกล่าว อะไรนะ ลู่หยางเขาเป็นแม่ทัพอย่างนั้นหรือ อันหยงตกใจ ใช่ ท่านอ๋องแต่งตั้งเขาอย่างเป็นทางการแล้ว รีบหลบไปเดี๋ยวนี้ หากไม่อยากติดคุกติดตาราง ชินหลงกล่าว ขอรับขอรับ ข้าขออภัยด้วยที่ล่วงเกินท่านไป อันหยงทำท่าคารวะพร้อมกับสั่งลูกน้องให้หลบออกไป ลู่หยางรีบประคองตัวฉูหลานเดินออกไปอย่างสง่างาม เมื่อออกไปจากบ้านเศรษฐีเขาก็รีบขอบคุณท่านกุนซือและท่านฉินหลงทันที ขอบคุณพวกท่านมาก ลู่หยางกล่าว พวกท่านปลอดภัยก็ดีแล้ว รีบกลับจวนข้ากันก่อนเถอะน้องสาวบุญธรรมของข้ารอท่านอยู่ที่นั่นแล้ว ชินหลงกล่าว ลู่หยางอุ้มตัวชูหลานขึ้นไปบนม้า แล้วตนก็กระโดดขี่ตัวเดียวกันทำให้ทุกคนต่างพากันยิ้มพอเวลาที่เขาควบม้ากลับจวนท่านฉินหลง เขาก็แอบหอมแก้มชูหลานบ่อยๆทำให้นางเขินอายอย่างมาก โชคดีที่นางตาบอด ไม่เช่นนั้นนางคงเห็นทุกคนหันมามองทั้งคู่เป็นตาเดียว เมื่อมาถึงลู่หยางก็อุ้มตัวฮูหยินไปที่ห้องพยาบาลที่จัดเตรียมเพื่อรักษาชูหลาน เจ้าออกไปได้แล้วลู่หยางข้าจะรักษานางให้ ลี่หวินไล่เพื่อน ข้ามีเรื่องจะขอ ลู่หยางกล่าว มีอะไรก็ว่ามา ลี่หวินรีบถาม ตอนเปิดตานาง ขอให้นางเห็นข้าเป็นคนแรกจะได้ไหม ลู่หยางกล่าว ชูหลานยิ้มด้วยความเขินอาย ลี่หวินถึงกับส่ายหน้าให้และกล่าวว่า ก็ได้ ตอนเปิดตาของนางข้าจะไปเรียกเจ้าเองตกลงไหม แต่ตอนนี้เจ้าออกไปก่อนเถิด ข้าไม่มีสมาธิรักษานาง ลี่หวินกล่าว ก็ได้ มีอะไรให้ช่วยก็บอกนะลี่หวิน ลู่หยางกล่าวก่อนออกไปจากห้อง เมื่อลู่หยางออกไป ลี่หวินก็เลยยื่นถ้วยยาสมุนไพรให้ชูหลานดื่มเพื่อขับพิษ พร้อมกับนำน้ำเกลือเจือจางมากที่ผ่านการต้มมาแล้ว ค่อยๆหยอดล้างตาให้กับชูหลาน จนกระทั่งผ่านไป3ชั่วยาม ลี่หวินก็เลยรีบไปตามตัวลู่หยางให้เข้ามาในห้องพยาบาล ลู่หยางเดินเข้าไปในห้องก็เห็นฮูหยินนั่งอยู่ที่เก้าอี้ พร้อมกับมีผ้าพันปิดตาอยู่ งั้นเจ้านั่งตรงนั้นก็แล้วกัน ส่วนข้าจะค่อยๆเปิดตาให้กับนาง ลี่หวินกล่าว ลู่หยางนางมองฮูหยินอย่างตื่นเต้น และแล้วการรักษาก็สำเร็จด้วยดี ชูหลานสามารถมองเห็นได้อีกครั้ง และนางก็ได้เห็นหน้าสามีเป็นคนแรก นางเดินเข้าไปกอดเขาทันที ขอบคุณมากนะลี่หวินที่ช่วยรักษาข้า ชูหลานกล่าวอย่างซึ้งใจ ข้ายินดีกับเจ้าด้วยนะที่มองเห็นอีกครั้ง แถมได้สามีเป็นตัวเป็นตนอีก ลี่หวินก็เลยแซว เลิกล้อข้าเล่นได้แล้ว ชูหลานปรามเพื่อน พวกเจ้าไปที่ห้องประชุมเถิด ทุกคนรอพวกเจ้าอยู่ ลี่หวินกล่าว ลู่หยางเลยรีบโอบตัวฮูหยินไปที่ห้องประชุมเพื่อเป็นการเปิดตัว แม้ว่าทั้งทหารและจอมยุทธจะไม่ได้ไปร่วมงานแต่งของลู่หยางกับชูหลาน แต่ในการเปิดตัวครั้งนี้พวกเขาก็พากันมาอวยพรและแสดงความยินดี สักพักฉินหลงก็รีบนำราชโองการจากท่านอ๋องมาอ่านเพื่อแต่งตั้งลู่หยางเป็นแม่ทัพอย่างเป็นทางการ ตอนที่ 11 อาละวาด หน้าจวนของฉินหลง ที่แท้พวกปีศาจก็ใช้เล่ห์กลทำให้เฉียนฟงกลายเป็นอสูรแล้วให้ปีศาจค้างคาวควบคุมเขามาทำร้ายพวกเราอย่างนั้นหรือ ฉินหลงได้ฟังความทั้งหมด ใช่แล้วขอรับท่านฉินหลง ส่วนผู้ทรยศตัวจริงยังคงลอยนวล ท่านกุนซือกล่าว แล้วจะทำยังไงดี คนคนนั้นต้องฉลาดมากแน่นอน ทำอะไรก็ไม่มีใครจับได้ ฉินหลงกล่าว ใช่แล้วเจ้าค่ะท่านพี่ ท่านและองค์หญิงเองก็ต้องระวังตัวนะเจ้าค่ะ ลีวินห่วงใย คืนวันพรุ่งนี้จะเป็นวันแต่งงานของพี่แล้ว เฉียนฟงคงไม่มาชิงตัวคนรักของพี่ไปหรอกนะ ฉินหลงเริ่มกังวล อย่าได้กังวลเลยท่านฉินหลง ตอนนี้เฉียนฟงไม่เหลือเค้าความเป็นมนุษย์อีกแล้ว เขาคงจดจำอะไรไม่ได้ แม้กระทั่งองค์หญิงเจินยี่ อีกอย่างพวกเราจะคุ้มกันพวกท่านให้เอง ท่านกุนซือกล่าว ขอบคุณพวกท่านมากจริงๆ งั้นพวกท่านไปพักผ่อนก่อนเถิด วันพรุ่งนี้ต้องมาร่วมงานมงคลแต่เช้า ชินหลงกล่าว ลี่หวิน ชูหลาน ลู่หยางและท่านกุนซือ พากันคารวะท่านชินหลงแล้วกลับห้องพักของตน ในระหว่างที่เดินไปที่ห้องพัก สงสารเฉียนฟงเหมือนกันนะเจ้าคะ มันแสดงเห็นว่ามนุษย์กับอสูรอยู่ร่วมกันไม่ได้ ชูหลานเริ่มเห็นใจ แล้วเฉียนฟงจะมาชิงตัวองค์หญิงเจินยี่ไปหรือเปล่า แล้วพวกเราจะสู้เฉียนฟงได้ยังไงในเมื่อเขาเป็นอสูรที่มีพละกำลังมหาศาลแบบนั้น ลีหวินยังคงกังวล ข้ามีแผนการ เอาหูทุกคนมาสิ ท่านกุนซือเริ่มบอกแผน งานมงคลจัดอย่างยิ่งใหญ่เพราะต้องกระทำให้สมพระเกียรติองค์หญิงเจินยี่ ทหารและเหล่าจอมยุทธต่างร่วมงานเพื่อแสดงความยินดีและฉลองกันอย่างครึกครื้น แต่ทว่าอสูรหมาป่าก็ออกมาอาละวาดตามที่ทุกคนในจวนต่างกังวลกัน ตัวอสูรมุ่งหน้าไปที่ห้องแต่งตัวของเจ้าสาว องค์หญิงเจินยี่สวมชุดเจ้าสาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมกับมีผ้าคลุมหน้ากำลังมุ่งหน้าไปร่วมพิธี สักพักอสูรก็เข้ามาจับกุมตัวนางไป ไม่ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย เจ้าสาวพยายามดิ้นรนขัดขืนทั้งตีอสูรอย่างไม่ยั้ง ทหารและจอมยุทธรีบเข้ารุมหมายจะจับกุมตัวเฉียนฟงแต่ทว่าเขาหลบอาวุธอย่างรวดเร็ว มองแทบจะไม่ทัน จนกระทั่งเฉียนฟงพาเจ้าสาวไปที่กลางป่า เขาวางเจ้าสาวลงแล้วผลักนางให้พิงไปกับต้นไม้ใหญ่ พร้อมกับเปิดผ้าคลุมหน้าของเจ้าสาวสักพัก เฉียนฟงในร่างอสูรก็จุมพิตเจ้าสาวทันที เจ้าสาวพยายามผลักตัวอสูรสุดกำลังแต่สู้แรงไม่ได้ สักพักลูกดอกปริศนาก็ถูกยิงเข้ามาปักที่กลางหลังของเฉียนฟงทำให้อสูรสลบแล้วกอดเจ้าสาวค้างไว้แบบนั้น ลี่หวินและฉูหลานรีบวิ่งเข้าไปดู พวกนางช่วยกันประคองตัวเฉียนฟงค่อยๆออกจากตัวเจ้าสาว แล้วให้เขานอนไปกับพื้น ยาสลบใช้ได้ผลจริงๆด้วย ชูหลานกล่าว ข้าปรุงยาแรงมากถึงขนาดหลับได้10 วัน แต่ถ้าร่างกายอสูรแล้วข้าไม่รู้ว่ามันจะทำให้เขาหลับได้นานแค่ไหน ว่าแต่เจ้ารีบเข้าไปดูเจ้าสาวเร็วเข้า นางคงช็อกที่อสูรจูบกับนางแบบนั้น ลี่หวินกล่าว ชูหลานเดินเข้าไปหาเจ้าสาวที่ยืนช็อกพิงต้นไม้แบบนั้น ท่านไม่เป็นอะไรใช่ไหม ท่านปลอดภัยแล้วนะ ชูหลานกล่าว ลู่หยางที่ปลอมตัวเป็นเจ้าสาวดึงผู้หญิงเข้ามากอดทันที ข้าเสียจูบให้ไอสูรนั่น ท่านพี่เก่งมาก ท่านแสดงเก่งจริงๆ ดูไปท่านก็งดงามยิ่งกว่าข้าเสียอีก ชูหลานกล่าวยิ้มๆ ไม่ เจ้าอย่าพูดเช่นนั้น มาลบรอยให้ข้าเสียก่อน ลู่หยางจึงดึงตัวผู้หญิงเข้ามาจูบเพื่อลบรอย ทั้งสองจูบกันแบบนั้นอยู่นานพอสมควรจนกระทั่งลี่หวินทนไม่ไหว นี่พวกท่านไปลบรอยกันที่ห้องจะได้หรือไม่ ตอนนี้พวกเราต้องรีบขนย้ายอสูรไปที่บ้านพักของข้าก่อน เดี๋ยวเขาตื่นมันจะแย่ ลู่หยางจึงยอมปล่อยภรรยา ชูหลานจึงตีไปที่ไหล่ของสามีด้วยความอายที่นางต้องมาจูบกับสามีต่อหน้าเพื่อนรัก หลังจากนั้นทั้งสามก็ค่อยๆยกร่างของเฉียนฟงไปที่รถเข็น แล้วเข็นไปที่บ้านพักของลี่หวิน ซึ่งนางได้เตรียมน้ำพุไว้ให้แล้ว เพื่อเตรียมให้กับเฉียนฟงดื่ม เขาจะได้สามารถควบคุมสติได้เหมือนเดิม แล้วให้พวกเราอยู่เป็นเพื่อนหรือไม่ ชูหลานเป็นห่วงเพื่อน ดูจากสีหน้าสามีเจ้าแล้ว คงอยากจะกลับจวนท่านฉินหลงเพื่อไปลบรอยสินะ พวกท่านกลับไปก่อนเถิด ยาสลบคงออกฤทธิ์อีกนาน ลี่หวินกล่าวเมื่อมองไปที่ลู่หยาง ระวังตัวด้วย แล้ววันพรุ่งนี้ข้ากับฮูหยินจะรีบมาดูเจ้า ลู่หยางกล่าว ไปเถิด ข้าจ้างลูกน้องให้มาคุ้มกันข้าแล้ว พวกท่านไม่ต้องเป็นห่วง ลี่หวินกล่าว มีอะไรให้ข้าช่วยก็บอกได้นะลี่หวิน ชูหลานกล่าวก่อนที่ตนจะเดินออกไปจากบ้านพร้อมกับสามี ลี่หวินพยักหน้ากับเพื่อนรัก ในตอนนี้ลี่หวินอยู่กับเฉียนฟงในห้องพยาบาลตามลำพัง นางจับไปที่แก้มของเฉียนฟงแล้วพึมพำว่า ที่แท้เจ้าก็รักองค์หญิงเจินยี่มากขนาดนี้ เรื่องระหว่างเราคงไม่มีวันเป็นไปได้ มิติที่ข้าเคยไป มันคงเป็นเพียงมิติคู่ขนานจริงๆ เจ้าก็ต้องตัดใจจากองค์หญิงเสียเถิดนะ ในตอนนี้พวกเขาคงเข้าหอกันแล้ว หลังจากนั้นลี่หวินก็นำหลอดค่อยๆหยอดน้ำพุวิเศษให้เฉียนฟงดื่มทีละนิด เพราะกลัวเขาจะสำลัก ผ่านไป2ชั่วยาม ร่างกายของเฉียนฟงก็ค่อยๆเปลี่ยนกลับมาเป็นมนุษย์เหมือนเดิม แต่เพื่อไม่ให้มีอะไรผิดพลาด ลี่หวินพยายามให้เฉียนฟงดื่มน้ำพุจนหมดไหนั้น โดยนางหยอดน้ำให้ทั้งคืนโดยไม่ได้นอน จนกระทั่งเช้าวันรุ่งขึ้น ตอนที่ 12 ทะเลาะ เฉียนฟงฟื้นขึ้นมาทำให้ลี่หวินดีใจอย่างมาก รีบเข้าไปดูอาการของเขาทันที เจ้าฟื้นแล้ว เจ้าจำข้าได้ใช่ไหม ลี่หวินรีบถามอย่างตื่นเต้น ลี่หวิน นี่ข้าอยู่ที่ไหน เฉียนฟงลุกขึ้นจากเตียงแล้วนั่งคุยกับลี่หวิน ที่นี่เป็นบ้านข้าเอง เจ้าดื่มน้ำพุหมดหายแล้ว ต่อไปเจ้าจะสามารถควบคุมตัวเองได้ ลี่หวินกล่าว ไปเอาน้ำพุมาจากที่ไหน ในเมื่อที่ถ้ำนั่นก็ไม่มีช่องทางที่สามารถไปเอาน้ำพุได้เลยนี่ เฉียนฟงสงสัย ข้ามีวิธีก็แล้วกัน เจ้าหิวไหม เดี๋ยวข้ายกอาหารมาให้ ลี่หวินรีบเปลี่ยนเรื่อง ข้าไม่หิว ข้าจะไปช่วยองค์หญิงเจินยี่ เฉียนฟงนึกขึ้นได้ นางแต่งงานกับพี่ข้าแล้วนางไม่เป็นอะไรหรอก ท่านตัดใจจากนางเสียเถอะนะ ลี่หวินพยายามเกลี้ยกล่อม ก็พี่เจ้านั่นแหละตัวอันตราย เขาร่วมมือกับปีศาจฆ่าท่านแม่ทัพชินชาง ข้าจะไม่ยอมให้องค์หญิงอยู่กับคนเจ้าเล่ห์แบบนั้นเป็นแน่ เฉียนฟงกล่าว ไม่จริง เป็นไปไม่ได้ พี่ข้าไม่มีวันอกตัญญูต่อพ่อบุญธรรมอย่างแน่นอน ข้าไม่มีวันเชื่อเจ้า เจ้าคงรักองค์หญิงมาก ถึงขั้นพวกปรักปรำพี่ข้าละสิ ลี่หวินกล่าว ข้าพูดความจริง ข้าเห็นกับตา ชินหลงกับปีศาจเห็นข้า ชินหลงจึงยื่นลูกแก้วส่งให้ปีศาจซัดมันมาที่ข้า แล้วทำให้ข้ากลายเป็นอสูรเต็มตัว ชินฟงเล่าสั้นๆ ข้าไม่เชื่อหรอก แล้วนั่นจะไปไหน ลี่หวินเห็นชินฟงลุกขึ้นยืน แล้วกำลังเดินออกไปจากบ้าน ข้าจะไปพาองค์หญิงหนีละสิ เฉียนฟงกล่าว ข้าไม่ให้เจ้าไป ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าทำร้ายครอบครัวพี่ชายข้า ลี่หวินดึงรั้งตัวเฉียนฟงไว้ ปล่อยข้า อย่าหาว่าข้าไม่เตือน เฉียนฟงกล่าว ไม่ ข้าไม่ปล่อย ข้าไม่ยอมให้เจ้าไปชิงตัวพี่สะใภ้ของข้าหรอก ลี่หวินกล่าวพร้อมกับดึงตัวเฉียนฟงไว้ เฉียนฟงโมโหมาก เขาก็เลยเผลอผลักลี่หวินสุดแรง ทำให้นางกระเด็นจนกระทั่งหน้าผากของนางไปโขกกับขอบโต๊ะเข้าอย่างจัง จนนางสลบไป เฉียนฟงได้สติ รีบเข้าไปดูลี่หวินทันที ข้าขอโทษ เจ้าเป็นอะไรไหมลี่หวินตอบข้าสิ เมื่อลี่หวินไม่ฟื้น เขาก็เลยอุ้มนางไปนอนที่เตียง โชคดีที่หน้าผากแค่โนเท่านั้น ไม่ได้ถึงขั้นหัวแตก เฉียนฟงรู้สึกผิด เลยนั่งเฝ้าอาการลี่หวินอยู่ข้างๆ จนกระทั่งท่านกุนซือและลู่หยางมาถึง นี่เจ้าทำอะไรลี่หวินน่ะ นางอุตส่าห์ช่วยให้เจ้ากลับมามีร่างเป็นมนุษย์ เจ้ายังทำร้ายนางอีก ลู่หยางกล่าว ข้าก็แค่เผลอผลักนางล้ม แต่นางก็แค่สลบไปเท่านั้นไม่ได้เป็นอะไร เฉียนฟงกล่าวอย่างรู้สึกผิด ท่านกุนซือเข้าไปดูอาการให้ก็เห็นว่าเป็นเช่นนั้นจริงๆ นางแค่นอนหลับน่ะ ไม่ได้เป็นอะไรหรอก เมื่อคืนคงไม่ได้นอนทั้งคืน ท่านกุนซือ ข้ามีเรื่องจะคุยกับท่านตามลำพัง เฉียนฟงกล่าว งั้นลู่หยาง จงเฝ้านางไปก่อนนะ กุนซือกล่าวจบก็เดินตามอสูรออกไปคุยกันข้างนอก เจ้าว่ามาเถอะ กุนซือกล่าว ข้าจะเล่าเรื่องทุกอย่างให้ท่านฟัง ส่วนท่านจะเชื่อหรือไม่ก็สุดแล้วแต่ท่าน เฉียนฟงกล่าว